สักวันจะต้องมีคนทำได้แน่ๆ ต่อให้ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำก็ต้องมีใครบางคนต้องรับช่วงต่อ เพื่อจะรับการสืบทอดจะต้องใช้ความมานะอุตสาหะ ต่อให้ตัวนายทำไม่ได้ ลูกหลานของนายอาจจะทำได้ก็ได้ ข้าเชื่อว่าจะต้องมีคนทำสำเร็จอย่างแน่นอน เมื่อโคเทสึได้ยินดังนั้นทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะยอมรับและขอเวลาให้เขาได้เตรียมใจก่อนจะได้ไปเห็นหุ่นกล ระหว่างทางที่เดินกลับไป พวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับมุจิโร่อีกครั้ง แต่มุจิโร่ได้บอกว่าดาบของเขาหักไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะขอรับดาบเล่มนี้ไป ซึ่งนั่นทำให้โคเทสึร้องไห้อีกครั้งและรีบวิ่งไปที่หุ่นกลทำให้ได้เห็นหุ่นกลคาราคุริที่พังเป็นชิ้นๆอยู่กับพื้น แต่หุ่นกลยังสามารถขยับได้อยู่ โคเทสึจึงได้หันมาบอกกับทันจิโร่ว่า ให้เขาใช้หุ่นกลตัวนี้ฝึกซ้อม และจะต้องแข็งแกร่งให้มากกว่ามุจิโร่ให้ได้ ทันจิโร่ได้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง โดยได้โคเทสึมาช่วยให้คำแนะนำและวิเคราะห์การต่อสู้ แต่ถึงอย่างนั้นทักษะการสอนของเขาก็เท่ากับศูนย์ เวลาผ่านมากว่า 7 วัน ในที่สุดทันจิโร่ก็สามารถโจมตีหุ่นได้หนึ่งครั้ง โคเทสึจึงให้เขาพักและมานั่งกินข้าวด้วยกันนั่นเอง